สวัสดีครับ ทุกท่านที่เคารพครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดี เป็นวันพระนะครับ ก็ได้มาขอหวยจากกุมารทองนะครับ อันมีพี่จุกเทพกุมารวัดสวนหลวง และกุมารทอง วัดสามงาม กุมารทองตะไคร่วัดเจดีย์นะครับสามประสาน สามประสาน ขอเลขท้าย3ตัว รางวัลที่1ของงวดวันที่ 16 มีนาคมนะครับ 16 มีนาคม 2564 งวดที่แล้วก็ไม่เข้าถ้าท่านผู้ใดได้ติดตามคลิปตาตุ๋ยชาแนลซึ่งเป็นคลิปใหม่ ก็คลิปแรกก็มีแต่8นะครับ ถ้าเลขวิ่ง8ก็ได้อยู่นะครับ มี8มา2ตัวนะครับ ถ้าวิ่ง8ก็ถือว่าถูกนะครับ ด้านวิ่ง8บน ก็อย่าลืมนะครับ คลิปนี้พ่อแม่พี่น้องที่ได้ดูคลิปนี้ก็ให้กำลังใจตาตุ๋ยชาแนลนะครับ ซึ่งจะทำคลิปเกี่ยวกับหวย ขอหวยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเราไม่ใช่นักคำนวณ เราเป็นคนที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์เราก็ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ดูคลิปนี้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเผื่อได้เงินได้ทองนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่มีความเชื่อมั่นและศรัทธานะครับ และศรัทธาถ้าเราทำสิ่งใดถ้าเราศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะตอบแทนเรานะครับสำหรับงวดนี้ก็จะเป็นเลขอะไรนั้นก็ติดตามนะครับ ติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะถ้ามีเวลาผมก็จะทำคลิปออกมาเกี่ยวกับขอหวยไม่ขอที่อื่นแล้วครับ ขอที่บ้านนี้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่สวงกุมารนะครับ กุมารนะครับ อันนี้ก็มีที่บ้านที่ได้เช่าบูชามาหลายเป็นเวลาหลายปีหลายสิบปี ตัวอย่างอย่างพี่จุกกุมารเทพนี่ก็อยู่กับเรามาตั้ง18 ปีนะครับ เกือบ20 ปีนะครับ ก็โดยความเคารพนับถือพี่จุกนี่ก็ช่วยเหลือมีพระคุณต่อครอบครัวของเราเยอะนะครับ ช่วยเหลือทุกอย่างในครอบครัวเรานะครับ ต่อมาก็มีหลวงกุมารทองหลวงพ่อเต๋ก็นี่มาอยู่ด้วยเราก็เกือบ10 ปีแล้วครับ เกือบ10 ปี10 กว่าปีแล้วล่ะ ก็มีตะไคร่วัดเจดีย์นะครับไปมาอยู่ด้วยกันก็เป็นปีกว่า2 ปีได้มั้งนะครับแม่เรือตะเคียนนี่ก็อยู่มา10 กว่าปีหลัก10 กว่าปีนะครับ แต่วันนี้ขอกุมารทองนะงวดหน้าว่างๆก็จะขอแม่ตะเคียนสร้อยสังวาลนะครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆและมิตรที่รัก ถ้าชอบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขอติดตามตาตุ๋ยชาแนลนะครับ จะมาพบกับท่านทางช่อง YouTube ก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ทางช่องนี้ตาตุ๋ยชาแนล ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอไปเรื่อยๆจนกว่าจะถูกนะครับถูกบ้างผิดบ้างก็เป็นธรรมดานะครับแต่งวดที่แล้วมาก็ หลวงปู่สวงก็ให้3ตัวนะครับ ก็มี5มี3มี2แต่ว่าก็มีเลขวิ่งครับเข้าบนทั้งบนล่างเลขวิ่ง สำหรับกุมารทองงวดที่แล้วก็ให้ที่ผมรู้ก็จำได้มี808นะครับมี9นะครับ ก็ไม่ถูกนะครับถูก8ตัวเดียวนะครับ แต่งวดนี้ก็ลองขอให้ท่านอีกเผื่อจะมีโชคมีลาภ จากเหล่ากุมาร ของที่บ้านผมนี่แหละ ก็มีพี่จุกกุมารเทพที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่เราเคารพบูชา ที่ปาฏิหาริย์กุมารทองหลวงพ่อเตวัดสามงามนะครับ ที่ดูแลครอบครัวเราอยู่นะครับ ก็มี ตะไคร่วัดเจดีย์นะครับ กุมารไข่วัดเจดีย์อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วหมายเลข8นะครับตัวที่แรกขอให้หมายเลข8นะครับ หมายเลข8นะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับตาตุ๋ยชาแนล ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและติดตามได้ทุกงวดเลย นะครับติดตามผมได้ทุกงวด นะครับคงจะถูกเอาปังๆสักงวดนะครับกดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าท่านเต็มใจให้ ถ้าให้เรามันก็ถูกเรามีโชคมีลาภนะครับมันก็ถูก อย่าลืมนะครับการเล่นซื้อหวยของรัฐบาล มันก็มีการถูกผิดมันเป็นการเสี่ยงโชคอันนี้ก็เป็นแนวทางขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ท่านอย่าลืมนะครับท่านซื้อหวยท่านก็ต้องซื้อเลขวิ่งด้วยเพื่อได้ทุนคืน สมมติว่าซื้อหวยไปเยอะๆหมดสัก 3,000 นี่ก็วิ่งซะให้มันได้ 3,000 ถ้ามันเลขวิ่งมัน เปอร์เซ็นต์มันถูกสูงนะครับเลขวิ่ง เราก็ควรจะวิ่งด้วยซื้อด้วยนะครับ อาจจะได้ทุนคืนนะครับ เพราะหวยนี่ไม่ใช่ของถูกกันง่ายๆนะครับมันก็อยู่ที่บุญวาสนา และ ลิขิตฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประทานให้นะครับโอ้งวดนี้ชัดเป๊ะเลยนะครับ8มาแล้วครับ8กับ1นะครับเห็น8กับ1มาแล้วนะครับ8กับ1ก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องตาตุ๋ยชาแนลนะครับตาตุ๋ยชาแนลนี่จะมีทั้ง2ภาคภาษานะครับ ส่วนขอจากหลวงปู่สวงนั่นก็จะเป็นภาษาพื้นบ้านภาษาอีสานบ้านเฮานะครับภาษาอีสานบ้านเฮา ส่วนซองนี้กับส่วนผมมือนี้ผมก็เว้าภาษาภาคกลางนะครับภาคกลาง นะครับพี่น้องทั้งหลาย ที่อยู่ดู YouTube ช่องตาตุ๋ยชาแนล ไม่ว่าภายในประเทศหรือต่างประเทศนะครับตอนนี้ตาตุ๋ยชาแนลขอโชคขอลาภให้พี่น้อง พี่น้องทั้งหลาย นำไปพิจารณานะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไทยจะอยู่ต่างประเทศ ประเทศเกาหลีฮ่องกงสิงคโปร์มาเลเซียหรือประเทศ ต่างๆในโลกนี้แหละครับที่ดู YouTube นะครับที่ซื้อเสี่ยงโชคได้ก็ให้ติดตาม ตาตุ๋ยชาแนลนะครับให้กำลังใจกับตาตุ๋ยชาแนล นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ตาตุ๋ยชาแนลก็จะได้มาพบกันกับพี่น้องทุกๆท่านนะครับก็ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้โปรดกับพี่น้อง ให้มีโชคมีลาภให้ทุกๆคนให้แฟนช่องทุกคนมีโชคมีลาภ ขอกุมารทั้งหลายจง ประทานโชคลาภให้กับช่องตาตุ๋ยชาแนลนะครับให้แม่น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  เพื่อแฟนของ ช่อง YouTube นะครับ นะพี่จุกนะงานนี้ไปทั่วโลกนะพี่จุกนะคนรู้ทั่วโลกนะพี่จุกกุมารเทพและกุมารทั้งหลาย ไปทั่วโลกนะอย่าให้เสียชื่อนะงวดนี้ให้เป็นให้ปังๆ3ตัวนะพี่จุกนะ พี่จุกกุมารเทพที่ศักดิ์สิทธิ์วัดสวนหลวง กุมารทองวัดสามงามที่ก่อนสมตะไคร่วัดเจดีย์นะสามพลังรวมพลังสามพลัง รวมพลังสามพลังนะ ก็ขอ ประทานโชคลาภให้แก่แฟนๆของตาตุ๋ยชาแนลด้วยนะ ตาไข่ที่ตาไข่พี่จุก นะครับพระกุมาร วัดสามงามหลวงพ่อเต๋นะครับ ก็ ตัวที่สองก็รู้เลยว่าออกมาแล้วนะครับเป็น8เป็น1นะครับ8 1นะครับ8 1นะครับ เป็น8เป็น1นะครับ อย่าลืมนะครับ พี่น้อง แฟนๆช่อง ตาตุ๋ยชาแนล ท่านอย่าลืมติดตามตาตุ๋ยชาแนลบ้างให้กำลังใจบ้าง นะครับเพราะว่าเราก็ขอนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เรามีอยู่ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องไปเดินไปเพราะเราก็ ไปไหนไม่ค่อยคล่องตัวแล้วอายุก็มากแล้วแต่ก็ทำก็คิดอยากจะทำนะครับคิดอยากจะทำเพื่อให้ มิตรทั้งหลายเพื่อนๆทั้งหลาย ได้ดูเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ สำหรับตัวผมตาตุ๋ยชาแนลนี่ก็เจ้าของ YouTube ช่องตาตุ๋ยชาแนลก็อายุ70 ปีแล้วนะครับ70 ปีแล้วแต่ก็ยังแข็งแรงนะครับ แต่นับถือมีความนับถือและศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับชอบนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆนะครับ ของเมืองไทยนี่แหละครับไม่ว่าเมืองไทยเมืองนอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันก็ดีทั้งนั้นแหละครับถ้าเรามีความศรัทธานะครับมีความศรัทธาและเคารพบูชาอย่างจริงใจนะครับ ก็เลขตัวที่3ก็กำลังจะออกมานะครับเลขตัวที่3 ก็ขอติดตามนะครับอย่าลืมนะครับ ช่องตาตุ๋ย Channel นะครับ ตาตุ๋ย Channel นะครับตาตุ๋ย Channel นะครับ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย ทางช่องตาตุ๋ย Channel นะครับ ครั้งนี้ก็ นำโชคลาภมาให้พี่น้องพิจารณา ได้ดู ทัศนานำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเป็นแนวทาง ชอบก็ติดตามนะครับ ชอบก็ติดตาม นะครับ ขอกำลังใจจากทุกๆท่าน ที่เคารพรักทั้งหลาย พี่จุกอย่าลืมนะงวดนี้เอาให้ปังๆนะพี่จุกกุมารเทพ พี่จุกกุมารเทพวัดสวนหลวงกุมารทองวัดสามงาม ตะไคร่วัดเจดีย์ สามพลังรวมกันนะครับให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในงวดนี้โอ้ขนลุกครับขนลุกควันเยอะเลยวันนี้ ควันเยอะควันเยอะ ตัวที่สุดท้ายจะออกมาแล้วครับตัวสุดท้าย รู้สึกว่าจะ เป็นเลขอะไรรู้สึกจะดูยากหน่อยนะครับ แต่81นี้ชัดมากนะครับ81ชัดมาก ท่านที่เห็นนะครับท่านที่เห็นตัวเลข ท่านก็ บอกด้วยนะครับ ท่านก็บอกด้วยนะครับถ้าท่านคิดเห็นเป็นตัวเลขอะไรท่านก็บอกด้วยทางด้านล่างนี่ครับทางความแสดงความคิดเห็นนี่นะครับ แสดงความคิดเห็นด้วยนะครับบอกด้วยว่าท่านเห็นอะไร เพราะบางทีอาจจะไม่ตรงกันตัวที่3นี่อาจจะไม่ชัดเจนนะครับ อาจจะไม่ชัดเจน เริ่มมาแล้วครับเริ่มชัดแล้วครับเริ่มชัดแล้วครับตัวที่3เริ่มมาแล้วนะครับ ตัวที่3เริ่มมาแล้วครับดูเหมือนจะ คล้ายๆเลข4นะครับเลข4สงสัยจะ4แน่นอนครับ814นะครับ พี่จุกกุมารเทพเอ้ยพี่จุกที่เคารพของน้อง อย่าให้เสียชื่อนะพี่นะ คลิปนี้ไปไกลถึงต่างประเทศนะทั่วโลกนะพี่จุกนะงวดที่แล้วก็ มาแต่8ถูกแต่8ส่วนของปู่สวงก็ถูก2ตัว5กับ3ถ้าวิ่งก็ได้เงินนะครับถ้าวิ่งก็ได้เงิน เราซื้อหวยเราต้องวิ่งด้วยนะครับวิ่งเผื่อได้ทุนคืน รู้สึกจะชัดเจนแล้วนะครับ 814ครับพี่น้อง814ครับพี่น้อง814เด้อพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาเด้อ814ตาตุ๋ยชาแนลอย่าลืมเด้อ เป็นกำลังใจให้แน่กดไลค์กดแชร์ให้แน่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตาตุ๋ยชาแนลแน่เด้อพี่น้องป้องปายที่รักทั้งหลายเป็นกำลังใจให้แน่ช่องตาตุ๋ยมาใหม่814เด้อพี่น้องเด้อ814จากกุมาร3กุมารรวมพลังคือเก่านั่นนะ3อันนี้เที่ยวนี้ว่ามัน4ได้3ได้เที่ยวนี้มัน4 3 814นะพี่น้องเด้อนำไปพิจารณาได้นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาท่านเพียงเท่านี้นะครับ พบกับตาตุ๋ยชาแนลได้ในงวดต่อไปนะครับในคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอกดไลค์กดแชร์บ้างนะครับอย่าลืมนะครับ814 814สวัสดีครับสำหรับที่นี้ขอทุกท่านมีความสุขร่ำๆรวยๆถูกหวยกันทั่วหน้านะครับสวัสดีครับจากตาตุ๋ยชาแนลครับสวัสดีครับ